ครับ ในเรื่องต่อไปนะครับ ก็คงเป็นการใช้งาน static ในรูปแบบสุดท้ายนะครับ หลังจากที่เราใช้งานมันได้หลายรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะใช้กับ attribute นะครับ ใช้กับ method นะครับ หรือใช้กับที่เป็น static block นะครับ หรือ static block ในบทที่แล้วนะครับ รูปแบบของ static เนี่ย ก็จะมีอีกแบบหนึ่งนะครับ จะมีแบบหนึ่ง ผมสร้างคลาสขึ้นมาก่อนนะครับ ซึ่ง static ในบทเนี่ย ผมจะเอามาใช้กับการ import นะครับ การ import คงจำกันได้นะครับ ก็คือการเอาคลาสอื่นเนี่ยมาใช้ในคลาสนี้นะครับ ผมจะตั้งว่า static import อืมนะครับ เรามาดูการใช้งานกัน สมมติผมจะปริ้นผมพิมพ์ไม่ไม่ย่อนะครับ ผมจะ print hello มาเนี่ยนะครับ ซึ่งไอ้ method ไอ้ print ตัวนี้ก็เป็น method ตัวหนึ่งนะครับ เป็น method ตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งอยู่ภายใน out แล้วก็อยู่ภายใต้ class system นะครับ ตอนนี้อยู่ out แล้วก็อยู่ภายใต้ system อีกทีหนึ่ง แต่ผมไม่อยากพิมพ์คำว่า system เนี่ยนะครับ ผมอยากพิมพ์คำว่า out print ออกมาได้เลยนะครับ ผมต้อง import system เข้ามาใช้ ถูกไหมครับ ผมต้อง import system เข้ามาในคลาสนี้ เข้ามาในคลาส static import นะครับ ผมก็เลยต้อง import มันเข้ามานะครับ แต่ใน import ในที่นี้ผมจะ import แบบ static นะครับ ผมจะ import แบบ static แล้วนะครับ เราเรียกมันมานะครับ ซึ่งไอ้ system เนี่ย มันอยู่ใน Java นะครับ lang นะครับ system เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ system ก็เป็นคลาสคลาสหนึ่งเห็นไหมครับ public final class system นะครับ เราสามารถดูได้นะครับ นี่นะครับ system ก็เป็นคลาสคลาสหนึ่ง ซึ่งปกติผมจะประกาศคลาสมาตรงนี้เลย เห็นไหมครับ แต่คราวนี้ผมไม่อยากประกาศคลาสออกมานะครับ ผมจะเอาคลาสนี้มาใช้ในนี้ได้เลยนะครับ ผมก็ import static java lang system line out นะครับ ผมใช้ out ปิดเลย ลองรันดูนะครับ เห็นไหมครับ ผมสามารถพิมพ์ out print ได้เลย ผมไม่ต้องพิมพ์ system นำหน้า เห็นไหมครับ ผมไม่ต้องพิมพ์นำหน้า ผมพิมพ์ก็ได้นะครับ พิมพ์ได้แต่มันตัวนี้ไม่ได้ใช้ เห็นไหมครับ มันขึ้นขีดสีเหลืองๆ ก็คือมันไม่ได้ใช้ตัวนี้เลย แต่ผมเอา system ออก เห็นไหมครับ ผมก็สามารถทำได้ถ้าผม import แบบ static นะครับ ผมเอา import ออก ก็ error เหมือนกัน หาไม่เจอ เอามาจากไหน เห็นไหมครับ มันไม่รู้ว่าเอามาจากไหน แต่ผมเอานี้ออก ก็รู้ เอามาจากตัวนี้ ที่ผม import เข้ามานะครับ ซึ่งเป็นรูปแบบของ static นะครับ จริงๆ คลาสที่เป็น static เนี่ยนะครับ คลาสที่เป็น static เนี่ย ใน Java นะครับ มันก็มีอยู่นะครับ ที่เรามาใช้กันนะครับ อย่างเช่น คลาสของ string หรือ math นะครับ หรือ math ผมก็เอามาสามารถ ซึ่งมันเป็น static ผมสามารถเรียกมาใช้ได้เลย โดยไม่ต้องสร้าง object นะครับ อย่างเช่น อ่ะ ผมจะสาธิตคลาส math ให้ดู ผมมีค่า double นะครับ x เท่ากับ เท่ากับอะไรดี เท่ากับ math อ่ะ นะครับ method random แล้วกัน เราจะ random ตัวเลขนะครับ สิบ ผมจะ random ค่าตัวเลขระหว่าง ศูนย์ ถึง สิบ นะครับ ผมสามารถไปพิมพ์เอาได้เลยนะครับ เพราะผม import static ตัวนี้มา นะครับ out print print x ออกมา คลิกขวา run file เห็นไหมครับ สามจุดสอง เก้าจุดหก สี่จุดห้า สามจุดศูนย์ หนึ่งจุดหนึ่ง มันจะไม่เกิน สิบ นะครับ ซึ่งไอ้ method random เนี่ย method random เนี่ย มันก็อยู่ใน class math ซึ่งผมสามารถเรียก class math ได้เลย เพราะมันเป็น static เหมือนกันนะครับ มันเป็น static ผมสามารถเรียกมาใช้ได้เลยนะครับ เนี่ย นี่คือตัวอย่างของการใช้ import static เห็นไหมครับ สั้นกว่าเดิมนะครับ ผมไม่ต้องพิมพ์ system ละ ผม import เข้ามาเลย โดยรูปแบบของ static นะครับ นี่คือการ import static แบบง่ายๆนะครับ แบบพื้นฐานง่ายๆนะครับ สั้นๆนะครับคลิปนี้